สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการตั้มแวะมาคุยครับพบกับผมอีกเช่นเคยครับโอ้ยวันนี้วันสบายนะครับวันสบายๆก็ใส่ชุดแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะออกไปเที่ยวข้างนอกสักหน่อยแต่ก็เดี๋ยวแวะมาคุยคุณผู้ชมก่อนนะครับ เขาบอกว่าช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมดาวเสาร์ย้ายนะครับดาวเสาร์ย้ายแต่ละราศีปีเกิดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่วงกลางปีแบบนี้ส่งผลอะไรกันบ้างนะครับส่งผลอะไรกันบ้างกับ สิบสอง ราศีปีเกิดอ่ะเดี๋ยวเราไปไล่เรียงกันนะครับเริ่มจากลัคนาราศีเมษนะฮะเราดาวเสาร์ย้ายปุ๊บส่งผลในเรื่องของงานและอารมณ์นะครับผู้ใหญ่นะครับอาจจะไม่สนับสนุนงานเราในบางเรื่องเพราะว่าทัศนคติของเรากับผู้ใหญ่อาจจะไม่ตรงกันดังนั้นเรื่องของอารมณ์ต้องเอ่อระมัดระวังนะครับยับยั้งชั่งใจนิดนึงนะฮะเพราะว่าถ้ามีอารมณ์เกิดปัญหาขึ้นมาปั๊บเนี่ยมันจะส่งผลไปเรื่องของงานโดยตรงนะครับราศีเมษควรจะป้องกันตัวเองไว้ดีนะครับเรื่องนี้ไปกันที่ราศีพฤษภบ้างราศีพฤษภเขาบอกว่า ระวังเรื่องของทุกขลาภนะครับทุกขลาภมีลาภมาแต่ก็ผสมมากับความทุกข์ก็ไม่ work นะเราก็ไม่อยากได้แบบนี้อยู่แล้วทุกขลาภเพราะว่าทุกขลาภนี้จะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่หยิบยื่นให้นะครับเราต้องคิดก่อนที่จะรับอะไรมานะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะหยิบยื่นมาให้ต้องคิดดูก่อนนะครับไตร่ตรองดูก่อนนะแล้วก็ที่สำคัญจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพดูแลสุขภาพให้ดีด้วยนะระมัดระวังเรื่องของอ่าการใช้ชีวิตนะครับในช่วงนี้นะครับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆต้องระวัง ราศีเมถุนบ้างนะครับลัคนาราศีเมถุนก็บอกว่ามีเกณฑ์การเดินทางบ่อยนะครับให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะครับเลือดตกยางออกจากยวดยานพาหนะต่างๆตรงนี้ต้องระวังนะครับนะเพราะว่าดาวเสาร์ย้ายแล้วอะไรมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับเรื่องไม่คาดฝันเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุเลือดตกยางออกอาจจะเกิดขึ้นได้ราศีกรกฎครับรักเก่า return หรือคนเก่าๆที่ห่างไปนะครับอาจจะติดต่อกลับมาเอาถ่านไฟเก่าคุหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ไม่แน่นะแสดงว่ากรกฎนี่ปัญหาเรื่องความรักนี่ลอยเด่นมาเลยนะครับราศีสิงห์กันบ้างนะครับ เขาบอกว่าทำกิจการงานอะไรให้รอบคอบและระวังนี่ครับคำพูดหรือ คำพูดคำจาจากปากที่จะหลุดออกไปนะครับเพราะว่าจะมีปัญหาเรื่องคำพูดกันได้นะครับแล้วก็จะมีปัญหากับคนรักคู่ครองด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องเอ่อเบาๆกันนิดนึงนะครับมีเหตุมีผลกันหน่อยนะครับความรักจะเปราะบางได้ มากันที่ราศีกันบ้างนะครับราศีที่หกแล้วดาวเสาร์ย้ายแบบนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมีโอกาสดีๆเข้ามาอ้าวสวนทางละสิจะมีโอกาสดีๆเข้ามานะครับทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักมีการเริ่มต้นใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับหลังโควิด สิบเก้า มาอาจจะมีสิ่งดีๆที่เริ่มต้นกับชีวิตคุณก็ได้นะครับมากันที่ราศีตุลบ้างนะครับลัคนาราศีตุลดาวเสาร์ย้ายนะครับดาวเสาร์ย้ายในช่วงนี้ปี สองห้าหกสาม ให้ระวังปัญหาภายในบ้านหรือที่อยู่อาศัยนะครับจากคนในครอบครัวหรือคนที่อยู่ด้วยกันนะครับเรื่องของการไม่ลงตัวการเงินการทองคำพูดคำจาต่างๆนะครับมีความไม่เข้าใจเกิดขึ้นนะครับรวมทั้งให้ระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆที่อาจจะสูงเกินความจำเป็นระมัดระวังรอบคอบในการใช้เงินหน่อยนะครับ ราศีพิจิกกันบ้างนะครับเขาบอกว่าดาวเสาร์ย้ายแบบนี้ก่อนจะช่วยเหลือใครนะครับให้ทบทวนให้ดีซะก่อนเพราะคุณนั้นจะเจอลักษณะที่แบบว่าเขามาเอาเปรียบด้วยแล้วก็ทำคุณคนไม่ขึ้นนะครับใจอยากช่วยแต่เขาไม่เห็นคุณค่าของเราทำแล้วทำให้เกิดความเสียใจน้อยเนื้อต่ำใจเกิดกับเราได้มีความทุกข์นะครับนี่ต้องระวัง มากันที่ราศีธนูบ้างนะครับดาวเสาร์ย้ายเขาบอกว่าอาจจะมีโชคเข้ามาบ้างนิดหน่อยนะครับการเงินพอไปได้นะครับแต่มีปัญหาเรื่องการงานนะครับการงานมีพลิกผันเกิดขึ้นได้หลังจากนี้ไปให้ระวังเรื่องของปัญหาสุขภาพด้วยนะทำอะไรก็ให้ระวังนิดนึงนะครับมากันที่ราศีมังกรนะครับราศีมังกรหลังจากที่ดาวเสาร์ย้ายไปแล้วนะครับเขาบอกว่าจะไปเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นอาจจะไปทำบุญไหว้พระนะครับแล้วก็มีการ ทำเกี่ยวกับบุญกุศลต่างๆนะครับนะตรงนี้ให้ระวังนิดนึงนะครับระวังที่จะต้องเดินทางไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้และที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือต้องระวังเรื่องของปัญหาสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บจะมารุมเร้าเอาได้ดูแลสุขภาพดีๆนะครับ ราศีกุมนะดาวเสาร์ย้ายแบบนี้เขาบอกว่าระวังคลื่นใต้น้ำจากการงานนะครับงานที่ทำงานธุรกิจต่างๆที่ทำกันร่วมกับคนอื่นนะครับให้ระวังคลื่นใต้น้ำเราไม่ทราบได้อยู่ดีโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ดังนั้นจงมีความรอบคอบและที่สำคัญคอยจับตาคนใกล้ตัวด้วยไม่แน่อาจจะนำภัยมาหาเราได้นะครับสุดท้ายลัคนาราศีมีนดาวเสาร์ย้ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แบบนี้ระวังปัญหาที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับและปัญหาจะเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวด้วยนะครับอยู่ดีๆก็โผล่พรวดขึ้นมาเลยอันนี้ระวังให้ดีๆนะครับปากเสียงเรื่องของอารมณ์นะครับกับผู้หลักผู้ใหญ่ตรงนี้ต้องระวังให้ดีนะครับมีสตินิดนึงเอาละดาวเสาร์ย้ายแบบนี้ควรระวังอะไรทราบกันแล้วนะครับเอามาฝากกันอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับคุณผู้ชมต้องกดแชร์เรื่องนี้เขาจะได้รู้กันไปทั่ววันนี้เวลาหมดลงแล้วขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ